เออ เฮ้ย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 เกาหลีต่อยมะพร้าวเป็น
เราต้องซ้อมไว้ก่อนนะต่อไปเรามีลูกใช่ไหม
ไม่มีตังค์ขึ้นมา
ไม่ใช่ ก็คิดอะไรนะเนี่ย
นึกว่าต้องไปขายของที่ตลาดอยู่เรื่อยเลย
สุดท้ายออกมาเลยก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ตัวเส้นนิ่มนวลมากเลยยูน
สไตล์ขนมไทย100%เลยอ่ะเขาชอบอ่ะ สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับวันนี้นะครับแม่ชวนทำขนมนะครับขนมไทยชื่ออะไรนะครับแม่ขนม
ขนมเล็บมือนาง
เล็บมือนางไม่เคยได้เห็นเลยแสดงว่าหน้าตาเหมือนเล็บมือผู้หญิงหรือเปล่า
แต่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เล็บแม่นะคะ <laughs> เธอไม่ไปช่วยหน่อยเหรอ
อะไรทำหน้าอะไร
ยูนนี่ไม่ต้องเอาออกกระแทกต่อเลยกระแทกต่อเลยยูน เออเออ เฮ้ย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 เกาหลีต่อยมะพร้าวเป็น โอ้ยเกาหลีต่อยมะพร้าวเป็นโอ้โหพอสอยเป็นสอยใหญ่เลยไม่หยุดเลย เก็บมะพร้าวเป็นแล้วจ้ะเก็บมะยมก็เป็นมะนาวก็เป็น
ไม่รู้ได้ปะ
คนที่บ้านมีสวนมะพร้าวแต่ว่าไม่มีใครสวยใช่ไหมครับเรียกผมก็ได้นะครับ092
แม่กำลังทำตัวอย่างให้ยูนจำเพราะว่าเมื่อกี้แม่กำลังจะทิ้งตรงกับพื้นเมื่อกี้ ยูนก็เหมือนผ้าขาวตอนนี้เป็นสีดำไปแล้ว เขารู้แล้วว่าเธอกินใช่ไหมเธอชอบก้มใช่ไหมเขารู้แล้วว่าเขาเมื่อวันนั้นเขาเจอเทคนิคว่าทำยังไงใช่ไหมเธอลองกินดิลองกินดิ <laughs> เออเขาทำอย่างนี้เวลาถ่ายเธอเขาไม่เรียกว่าเธอไหนมองกล้องนี่เขาไม่เรียกแล้วต่อไปนี้เขาจะเอากล้องมาตามไปที่ปากเธอเลย
เกณฑ์ไม่มีเหรอ
มีค่ะผุบผับผุบผับค่ะ อุ้ยเมื่อกี้ไฟออกตรงตูด
เห็นไหม
อ่ะตรงเนี้ยมีค่ะผุบผับผุบผับค่ะ อุ้ยเมื่อกี้ไฟออกตรงตูด
อุ้ยเค็มมาก แม่นี่เค็มมาก
ไม่ใช่ หนูไม่ค่อยรู้หรอก
แม่แว่นอยู่บนหัวแม่ไม่เคยใช้เลยอ่ะ
บนหัวนี่เขาเรียกพล็อปแล้วก็ไม่ชอบแว่นแพงๆนะ
เออซื้อแว่นแพงๆให้ก็ไม่ใช้
แว่น 20,000นี่
ทีหลังจะไม่ซื้อให้ซื้อทุกอย่างเป็น second hand หมดมือสองหมด
อันนี้มือหนึ่งจ้าอันนี้ตัดเอง 5,000
แต่ไม่ต้องบอกราคาชัดๆก็ได้ทำไม
เอาเหรอ เอาเหรอเออนะตัดทิ้งไป
ไม่ต้องตัด
เธอเขาอยากทำเขาอยากทำ
ชิมดิ
อยากทำอันนี้เหรอ
เออ
อย่างนั้นเธอไปอาบน้ำมา
บี้ให้ละเอียด
<laughs> เธอพูดอย่างนี้ทำไมเขาอาบอยู่
เขาไทยให้ไง
ไม่เอา
บี้ให้ละเอียด
ได้ถึงเวลาแล้วตอนนี้ทำกี่เปอร์เซ็นต์แล้วหรอครับแม่50 20
30
เวน
แค่30%เองใช้เวลา2 ชั่วโมงอาจจะนวดแล้วก็แบบใกล้จะเสร็จแล้วนะถ้านวดเสร็จนะ
ต้องไปเคี่ยวอีกก่อนที่จะนวด
ไปนอนก่อนดีกว่า อันนี้ใส่อะไรไปบ้างคะ
แป้งมันแป้งข้าวเจ้า
แป้งมันกับแป้งข้าวเจ้า
แป้งมันกับแป้งข้าวเจ้า
เทใส่กระทะเลยหน่อย
แล้วก็เปิดไฟด้วยไหมครับแปลกนะเนี่ยวิธีนี้
แล้วทำไมไม่ใส่กระทะไปเลยตอนแรก
<laughs> ใช่
เธอไม่มีขนมเกาหลีที่แบบเออเด็ดเด็ดแบบ
มีแต่เขาก็ทำเก่งตรงไหนล่ะแล้วก็วัตถุดิบก็ไม่พอ
อืม
ถ้าอยากจะกินขนมแบบเกาหลี original ใช่ไหมครับทุกคน
อืม
ยุ่งยากหน่อยนะเอาจริงๆอ่ะ
อืม
ก็เหมือนอาหารไทยนี่แหละปกติขนมไทยอะสไตล์แบบโบราณยุ่งยากหน่อยใช่ไหม
อืม เขาเอาไว้ทำยำว่างค่ะ
ยูนอยากนวดไหม
ดูแรงเยอะจะตายถือว่าออกกำลังกายไป
เอามือจุ่มแป้งก่อนแล้วก็เอานวดเนี่ย
อืมอืมอืมเธอ
อะไร
เมื่อคืนเธอบอกเขาว่าอะไรนะ
อะไรเขาไม่พูดอะไรเลย
มือเธอที่นุ่มๆอ่ะก็เป็นมือที่แข็งๆด้านๆใช่ไหม ส่วนมือเขาใช่ไหมตั้งแต่เขาเจอเธอใช่ไหมมือเขาที่ด้านใช่ไหมทุกวันเนี้ยนุ่มมากเลยอ่ะ
เมื่อก่อนใช่ไหมครับทุกคน มือผมอะแบบนิ่มมากนะ ใครๆก็จำมือผมแล้วก็โอ้ยยุนมือนิ่มจังอะไรเงี้ย
อืม
แต่ช่วงนี้ไม่ใช่นะครับทุกคนทำงานหนักไงต้องหาเงิน
<laughs>
เลี้ยงลูก ต้องคิดเกี่ยวกับ future ก็เลยมือผมอะตอนนี้ไม่นิ่มแล้วนะ
เออ
ก็มามือนิ่มนะครับเพราะทุกคนเพราะว่าทุกวันนอนใช่ไหมครับนอนนอนจนถึงอิ่มใช่ไหมครับแล้วก็กินเก่งใช่ไหมครับที่ว่ามีอะไรกินเยอะด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ต้องหาเงินก็ได้ใช่ไหมครับไม่ต้องอาบน้ำอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เอานะทุกวันเถอะ
ได้หรือยังครับ
ได้แบ่งไว้ออกเป็น3ก้อน
รู้มันทำไมต้องแบ่งสามก้อนคะ
ทำให้สามสีมั้ง
เออ
เขารู้
คนละสี
เราต้องส้มไว้ก่อนนะต่อไปเรามีลูกใช่ไหม
ไม่มีตังค์ขึ้นมา
ไม่ใช่
<laughs>
เธอคิดอะไรนะเนี่ย
นึกว่าต้องไปขายของที่ตลาดอยู่เรื่อยเลย
ไม่ ลูกไม่สีโอเคหรอครับ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วอ่ะแล้วก็ตัวเองก็แบ่งออกไป3ส่วน3 4ส่วนอย่างแม่เนี่ย
เธอเอาแป้งโรยก่อน
แบ่งเป็น3อัน
ให้มันเยอะหน่อย
เดี๋ยวมันก็โดนแม่หรอกปั้นเสร็จแล้วค่อยตั้งน้ำก็ได้แต่ต้องรอนะรอเดือดนะ
คนไหนทำเสร็จก็ไปตั้งหม้อเลย
เธอก็ทำช้าดิ
<laughs> เออเธอปั้นอยู่นั่นแหละ
ไม่เขาตั้งใจอยู่นะเขาเป็นผู้ชายไงปกติแบบสู้กับผู้หญิงไม่ได้จุกเจ๊กจุกเจ๊กไงนี่สุดท้ายออกมาเลยก็เป็นอย่างนี้นะครับสีชมพูว่าไหนกล้องอ่ะไม่เห็นชัดใช่ไหมครับ
เย
นี่เห็นไหมครับสีสวยนะสามสีอย่างเงี้ยอันนี้เอาไปต้มนะ
่
อะไร
อืมผมเธอ สระผมบ้างนะยูน
คนที่ปั่นนวดเป็นอย่างนี้แหละตรงสีเขาบ้างอ่ะ
อ้าวไม่ได้มาจากผมเธอเหรอ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวนี้จะมีตีเขานะจะมีตีเขานะ
อ๋อโอ้ยไม่สระผมมานานแล้ว
<laughs> โอ้โห นี่รังแคเหรอเนี่ย
ว้าเยอะนะ
เธอมาดูกันว่าใครจะลอยก่อน
ใครจะชนะใครจะลอยก่อน
<laughs> เธอเอาเปล่า100
เออมาเร็วสีเขียว
เธอ 100อ่ะโอเคเธอจ่ายเขา
ยังไม่เขายังไม่หลับเลย ยังไม่พูดเลย ไม่กินกันอย่างนี้หรอครับ
เขี่ยรวมกันแบบ
มิกกันค่ะมิก
อ๋อ
เนี่ย
เหมือนบะหมี่แห้งใช่ไหมครับ
เออ
แม่คุกๆแล้วก็ยังไงหรอครับ
แล้วก็โรยน้ำตาลค่ะเวลากิน
อ๋อจริงเหรอ
เดี๋ยวเขาตักใส่จานให้ค่ะ
อืม
ต้มจัด
อันนี้ต้องคลุกก่อนใช่ไหมครับหรือว่าค่อยๆตักกิน
ตักกินตามสบายแล้วแต่
แม่กะทิน้อยน้อยน้อย ปกติขนมไทยอะต้องมีกะทินะจ๊ะไม่งั้น ก็เฉยๆอันนี้คลุกใช่ไหมครับคลุกนะคลุกเหมือนแบบบะหมี่นะบะหมี่แห้งนะ รู้สึกเหมือนนี่เลยโยเกิร์ต ทุกคน ขนมที่ผมมาทำ4-5 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับทุกคน
ตัวเส้นนิ่มนวลมากเลยดู ตัวเส้นนุ่มมากไม่แข็ง
สไตล์ขนมไทย100%เลยอ่ะหอมมะลิด้วยเขาชอบอ่ะขนมอันนี้ชื่อว่าอะไรเหรอครับลืมแล้ว
เล็บมือ
เล็บมือนาง
เล็บ
เล็บมือนางปกติผมไม่เคยเจอที่ตลาดนะ
ไม่ค่อยมีใครทำ
มีค่ะแต่ว่าเธอไม่ได้สนใจหรอกเขาว่า
ใช่ไหมครับ เนาะ จริงๆอ่ะคนเราอ่ะต้องแบบรู้อะไรเยอะนะจะได้แบบผ่านไปดูแล้วก็โอ้ขนมอันนี้แล้วก็อร่อยซื้อมากินได้ไง ตอนแรกนะครับทุกคน ผมคิดว่าวันนี้ ผมจะมาทำขนมประมาณ4 ชั่วโมงใช่ไหมครับตอนแรกคิดว่าเหนื่อยไม่อยากจะทำทำแล้วก็อร่อยหรือเปล่านะคิดใจคิดเองนะข้างในสุดท้ายทำแล้วก็อร่อยอย่างเนี้ยแบบภูมิใจนะดีใจด้วย
ทำได้ไหม
ผมจำนี่อ่ะเส้น เรียกว่าอะไรเหรอครับนวดเหรอครับ
แป้ง
แป้ง
เนี่ยเหรอ
เส้นก็ได้ค่ะ
เส้นก็ได้
เส้นผมชอบเส้นอ่ะ
เส้นอร่อยนะ
เธอชอบแบบเส้นต๊อกไง
อืม
ชอบกินต๊อกไง
ใช่ ผมว่าแล้วผมรู้สึกว่าเส้นอันเนี้ยชินแล้วอ่ะถูกปากกับผมเพราะว่าแบบเหมือนกันกับต๊อกนะครับทุกคนคล้ายๆกัน
ก็มันเป็นของคาวไม่ใช่เหรอ
มีสองแบบนะครับมีหลายแบบอ่ะ
ต๊อกก็คือแป้งเอาไปทำนู่นนี่นั่นได้ใช่ไหม
อืม
ต๊อกคือรูปแบบนี้นะคะ
เรียบร้อย ตอนแรกผมดีใจนะครับเพราะว่าแม่ทำให้น้อยใช่ไหมครับแต่ต้นกินนะผมก็เสียใจนะ
ทีแรกจะทำเยอะหน่อยยูนบอกว่าเหมือนขี้เกียจปั้นอ่ะ
แค่นี้พอแล้วค่ะแม่จริงๆมันพอ
ใช่
กำลังดี
ดีแล้ว
แต่จริงๆแค่นี้ก็พอนะบางทีอะ
ถ้าเยอะกว่านี้ เราจะไม่ค่อยกินแล้ว
กินไม่หมด กินไม่หมด
บางทีแบบกินให้แบบเบื่อไปใช่ไหมครับไม่อยากจะกินอีกนะขนมหรือว่าอาหารอร่อยมากใช่ไหมครับกินให้แบบถึงแบบไม่พอนิดนึงอ่ะก็ดีที่สุดนะ
อืม
ทำให้แบบอยากกินอีก
อืม
ทุกคนช่องผมก็เหมือนกันนะครับหลายคนเขียนคอมเมนต์ว่ายูน่าทำคลิปให้แบบยาวหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็ทำให้สั้นนิดนึงเพราะว่าอยากให้แบบทุกคนอยากจะดูอีกอยากจะรอ
คลิปสั้น
EP ใหม่อะไรอย่างนี้นะครับทุกคน
แต่ถ้าเขาเป็นคนดูใช่ไหมเขาคิดว่าคลิปเธอยาวพอดีแล้ว
แต่ว่าผมพยายามให้ไทยหลายคลิปนะแล้วก็ผมจะอธิบายนิดนึงเกี่ยวกับช่องผมปกติผมอัพคลิป4ครั้งนะครับอาทิตย์หนึ่งละ4ครั้งนะอันนี้ต้องอธิบายใช่ไหมมีคนทำเยอะนะวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับทุกคนอาทิตย์ละ4ครั้งนะจ๊ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อังคารพฤหัสเอาเวลาเท่าไหร่
อังคารพฤหัสไป5 โมงเย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์10 โมงเช้านะครับทุกคนแล้วก็หลายคนถามว่ายูนทำซับเกาหลีให้หน่อยอันนี้ผมเคยอธิบายแล้วใช่ไหมครับจริงๆผมมาทำซับเกาหลีให้ก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าถ้าผมทำซับเกาหลีใช่ไหมครับอาทิตย์ละออกคลิปประมาณ1คลิปหรือว่า2คลิปเองเพราะว่าใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะครับทุกคน
ทำยากเพราะว่าบางทีมุกอะมุกก็ไม่ใช่มุกที่ต่างชาติจะเข้าใจมันแปลยากเพราะว่ามันเป็นทีเป็นมุกที่ใช้เสียงเหมือน
ผมคิดว่า1อาทิตย์4คลิปให้ทุกคนดูดีกว่านะครับถ้า1อาทิตย์ละอัพคลิปแค่1ครั้ง2ครั้งอาจจะหลายคนได้เสียใจนะเดี๋ยวต่อไปอ่ะถ้าผมหาคนที่ช่วยซับ เกาหลีให้ใช่ไหมครับผมจะใส่ให้นะผมอ่ะไม่พูดคำนี้มานานแล้วใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมก็พูดได้นะอิ่มจังตั้งอยู่ครบโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ